กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันแนชั่นแนล วันนี้ ผมจะไปยามหนูครับตอนเช้าครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้ากันแล้วครับตื่นสายมาก อ่าเมื่อคืนผมไปดักมาครับ ได้ แต่ไม่ได้ถ่ายครับได้สามตัวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกู้กันครับตอนนี้อยู่บ้านครับบรรยากาศ แดดกำลังออกครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกู้ กับดักหนูกันเลยครับ อ่าลืมบอกครับผมดักไว้ ยี่สิบเอ้ยสิบเก้าคันครับ โอเค ไปดูกันครับไป โอเคครับตอนนี้เราถึงที่หมายที่เราจะไปดักแล้วครับ อีก ประมาณสักร้อยเมตรครับโอเค ชวนพูดด้วยนะชวนคุย ชวนคุย
เชื่อไหมจ๊ะ
ไม่รู้ บรรยากาศตอนเช้าก็
โคตรหนาว
เย็นเย็นสบายครับ
ไม่เคยดีเลยโคตรหนาวเลย
เงียบกิ๊บเลย
เนี่ยไปก่อกองไฟ
โอ้ย
ไปไปไปเลย
โอ้ยน้ำค้างกำลังตกเลย น้ำค้าง โอ้นี่ก็เป็นกองไฟที่ดังเมื่อคืนครับ น่าจะดับไปแล้ว
อุ่นนะ
อุ่นๆอยู่
เนื้อมันจะติดไหมเนี่ย
ถ้าเกิดมันไม่ติดแล้ว ถ้ามันยังติดอยู่นะ
ก็น่าจะดีอะ
อืม
โอ้ไม่มีไฟจะติดแดงเลย
โอ้ นี่ใช่ป่ามันไหมเนี่ย <laughs> ดูครับโอ้ย ดอกพุ่มอะไรพุ่มหญ้า เยอะเว้ย <laughs> ใกล้ถึงแล้วครับ
เลี้ยงปลูกง่ายไงไม่เน้นปลูกมัน
หญ้ามันขึ้นเองนะ เอางี้พี่เป็นคน พี่เป็นคน แบบเก็บตะกับเอ้ยพี่เป็นคนแบบเป็นคอยคนคอยดูดีกว่าแล้วนิวเก็บตะกับใส่กระสอบโอเคไหม
คือยังไง
นิวเดี๋ยวพี่ก็เอาตะกับออกมาวางให้นิวแล้วนิวก็เก็บตะกับใส่กระสอบไง
แล้วเอาเชือกมาไหม
นี่ไงร้อยใส่เชือกก่อนกัน เอากระสอบวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เชือก
ฮะเชือกกันแค่นี้ เออมันโคตรเน่าเลยมันมีอันนี้ไหม กองไฟเนี่ยกองไฟที่ตามเนี่ยเดินได้เลยเนี่ย
อุ้ยได้หนึ่งแต้มครับตรงนี้ โอ้ โอ้ ไซส์ ไม่ค่อยใหญ่มากครับ อื้อหือ ใส่ถุง นี่ หนูป่ามัน โอเค อ่ะ ไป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  เอากระสอบไว้นี่กันก็ได้ คันแรกก็หนึ่งแต้มแล้วครับ ดักตรงทางมันไว้ครับ อือหือ ลองน้ำ
มาเยอะ
เฮ้ย ตรงนี้ด้วยเหรอ ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่ตรงนี้
อู้ได้หนึ่งตัว เออ โอ
ตัวเท่า
้
ใหญ่อยู่
หมดงามกัดแล้วครับ
แต่ดีนะมดไม่ค่อยเยอะนะ
อุ้ยตัวนี้มีไซส์ขึ้นมานิดนึงครับ คันไม่ลั่น
ออกไหนนะพนัก
ฮะ ออกได้ปะ นี่อันนี้ไม่ลั่นอะ โอ้ยางอ่อนเลย
โอ้ย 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 แกใส่ถุงมือดิ
อือฮึ
โอ้ยอากาศเย็นง้างแทบไม่ไหวเลย
อ่ะ แรงไม่มีป่ะ มีไซส์นะตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ เก็บไหม นะนะ ไม่เลย ไม่มีละ ไปตรงนั้น นี่ลืมลืม
นั่นน่ะนั่นน่ะนิ้วหักกิ่งหน่อย
อันนี้ก็ไม่เดินไม่ออก อันนี้ก็ไม่ออก ดูรู ควายยังใหญ่อะนะ ไม่คุยด้วยกันเลย
ฮะ <coughs> ปากชา
ตรงนู้นขันไหม แต่ว่าจะเข้าไปยังไง
เนี่ยทางมันเราทำไมไม่เห็นเมื่อคืน
อ่าเนี่ยดักอยู่ตรงนี้
ตรงไหนในกล้องไม่เห็น
โอ้โห ตรงนี้ไม่มีเดินเลย ดูดิ แล้วก็ยังหลายที่อ่ะ
นี่ตรงไหนที่หัวมันที่พี่แนทวางไว้
อ๋อ ตรงฟักนู้น นี่ก็ไม่มี ตรงนู้นก็ไม่มี มีแต่ขวย
แล้วก็นี้
ใช่ แล้วก็นู่น
แล้วก็นั่นไม่มีเลย รูเยอะแยะ
ไม่มี ไม่มีเดินเลย
รูเยอะแยะ
ขวยยังใหญ่เลย
ไหนน่ะเอ้ยน่ะนั่นได้น่ะ
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไหน
น่ะน่ะเห็นไหม
อุ้ย ค่อยๆเดินนะ
โอเค
หมายถึงพี่อ่ะ ค่อยๆเดิน
โอเค
โอ้ หนึ่งแต้ม อุ้ยหมดงาม
ในหัวมันที่พี่แนทวางไว้
อ๋อนี่ไง ตอนแรกนะนะมาดูตรงนี้ มาส่องดู
มีไหม
ตอนแรกอะวางไว้ตรงนี้อะหัวมันนะสองสองอัน ตอนเช้านี้หายไปแล้ว
เต็มตีนเลย
หมดง่ามเนี่ยหนึ่งตัว อันนี้ไม่เดิน
มัน มันลำบากมาก
เนี่ยรูนี้
แล้วนั่นอ่ะ ไม่เดิน
อุ้ยได้หนึ่งแต้มได้หนึ่งแต้ม
ได้ไหม ไม่เห็น
เดี๋ยวออกมาให้ชม
โอ้ยมันกัดมันกัด
อุ้ย
มันกัดมันกัด
นี่ครับหนึ่งแต้ม โอ้โห หมดงาม นี่ครับหนึ่งแต้ม ขี้แตกเลย ดูทางนะ เป็นม่อง
ทางไหนต่อขอละครับ
ไม่ใส่ไม่มา เดินตามพี่มา
ตามช่องไหน
อะ
เราต้องลอดรูฮะ โอ้ยเจอหนามด้วยเอ้า
ทางนี้แบบอย่าง อย่างรกอ่ะ
จริง
มีแต่เถาวัลย์แห้งๆแล้วก็กิ่งแบบกิ่งไม้กิ่งหญ้า
หมามุย
หมามุ้ยเนื้อ คันนี้ไม่ได้
อ่ะ ไม่หลอกกันหรือ
ยางอ่อน
แล้วรู้แล้วนะได้หนักแล้วนะ
ไม่รู้
ไม่
ตรงนี้ ตรงนี้เอาหัวมัน โยนไปครับ หัวมันหาย <laughs> หัวมันหายไปแล้ว
เฮ้ยถ่ายตูดไปแล้ว ไหน
ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มี ตรงนู้น
แล้ว นั่นไม่ได้ฮะ หน้าทางมันเยอะอยู่นะมาเอาร้อยอันนี้ไม่ใช่ อ่ะพี่น่ะอันนั้นแหละ
นี่ก็ไม่
โอ้ย
อืม
ทางมันโคตรเยอะเลยเนี่ย
อืม ปะออกไปข้างนอกข้างนอกกันก่อน
ครบแล้ว
อืม
จำทางออกไม่ได้ละ
ตรงนี้ก็ทางนะ แต่แต่ตอนคืนอะมองไม่เห็น
ทางมัน
มืด อืม นับแต่กลับกันว่าครบไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมา นับกัน ครบไหมเนี่ย ครบไหมเนี่ย
เอามากี่อัน
ถ่ายเห็นพี่เนี่ยทั้งตัวเลย สี่ หก หก
มาแปดนะ
อืม มาแปดหลังเอากลับหนึ่งคัน เหลืออีก หนึ่งคันดิใช่ปะวะ
พี่นั่นมากี่คัน
ฮะ
เนื้อไม่ได้บอกเนื้อ
เอามา เอามาแปดคันมั้งไม่ได้นับด้วย
ไม่ได้บอกเนื้อกัน
สองสี่ หก หก อีกคันนึงหายไปไหนวะ อันนี้ สอง สี่ หก แปด สิบสิบเอ็ดอันนี้ครบ สองสี่หก หกคัน คันนี้หายไปมั้ย โอเคให้มาดูผลงานที่ได้เลย หนึ่ง แต้ม สองแต้ม สามแต้ม โอ้ย สี่แต้ม นี่ครับ เมื่อ เมื่อคืน มาดูครับได้สามตัวครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้ครับ นี่ครับ เมื่อคืนได้สามตัวตอนเช้าได้สี่แต้มครับ อือแต่กลับ แต่กลับ กับไม้หกคันครับ แล้วก็กับเหล็กสิบเอ็ดคัน ได้ พอได้กินครับโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ